ครับผมก็สวัสดีเช้าของวันเสาร์ครับผม วันนี้ก็ขอบคุณนะครับผม FC มีอยู่ท่านหนึ่งครับผม รู้วันเกิดผมด้วยวันนี้ ทักมาอวยพรเกิดให้ขอบพระคุณมากๆครับผม เดี๋ยวมาดูชมกัน อันนี้เป็นเพชรบ้านนานะครับผม ก็ตัวนี้ จะเป็นไม้ที่ฟอร์มสวยอนาคตนะเพราะกิ่งเนียมใหญ่ด้วย อันนี้รากธรรมชาติกระถาง10 นิ้วนะรากธรรมชาติกระถาง10 นิ้วครับผม อันนี้หอดไม้หอดต้มส่งนะตัวนี้ก็ ฟอร์มโอเคสวยมากไม่แพ้กันเลยนะ เป็นไม้หน้าเลี้ยงนะครับผมหน้าเลี้ยงความสวย เป็นไม้เพชรบ้านนานะ อันนี้คู่ที่หนึ่งก็แล้วกัน อันนี้คู่นี้สวยเลย ทำไมคู่นี้สวยอย่าง ก็อยู่ที่คู่ละ 480 บาททุกอย่างนะครับผมรวมทุกอย่าง 480 บาท ราคาไม่แพงนะ ราคานี้เอง ตัวนี้ก็จะว่าเป็นไม้ที่ฟอร์มสวยเช่นกันนะ อันนี้เป็นไม้ฟอร์มฉัตรนะที่เป็นฉัตร อันนี้เป็นฟอร์มฉัตรนะ สวยนะตัวนี้สวย อันนี้ก็ไม้ฟอร์มฉัตรเช่นกัน อันนี้จัดไว้เป็นไม้สวย อนาคตเนี่ยเวลาโตจะเป็นไม้ที่เป็นฟอร์มที่สวยมากไม้ลักษณะแบบนี้ อันนี้ดอกกำลังมา ต้นนี้ คู่ละ 480 บาททั้งสองคู่กระถาง10 นิ้วครับผม อันนี้กระถาง10 นิ้วนะครับผมไม้ต้นโตแล้วนะต้นโตแล้ว ต้นโตแต่ราคาก็ยังอยู่คงเดิมนั่นแหละนะ 480 รวมส่งทุกอย่างก็เผื่อท่านไหนชอบก็ทักทายเข้ามา พูดคุยถามไถ่ได้ ก็ขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณที่เข้ามาเยี่ยมชมครับผมขอบคุณมากขอบคุณ ฝนตกนะฝนตกเมื่อคืนก็ตกอีกก็ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับผมสวัสดีครับ